สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวปราจีนบุรีและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าพบกับประชาชนเช่นเคย ทางสถานีวิทยุ พลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ค่ายพรหมโยธี สถานีวิทยุชุมชนและสถานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวจิตราพรหมชุติมารองผู้ว่าการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะ ท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้กล่าวเน้นย้ำในการประชุมมอบนโยบาย การแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ประการสำคัญคือรัฐบาลอยากเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานคู่แขวบกับกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด กับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ควบคู่กันกับนายอำเภอ คู่กับผู้กำกับ กำนันกับสารวัตร ร่วมกันปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นไปยังชุมชนหมู่บ้าน โรงเรียน สถานบันเทิงต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพคุมคุมเข้ม หลังจากที่รัฐบาลได้มีการคิกออฟยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่แล้วนะคะ ถือว่าเรื่องยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติที่ประชาชนทั้งประเทศตั้งความหวังรวมทั้ง ความหวังกับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ที่ไม่ให้เป็น ซึ่งไม่ได้เป็นไปการ ซึ่งไม่ได้เป็นการกดดัน แต่เป็นความหวังที่ทุกคนนั้นจะได้แรงพลังในการขับเคลื่อนในเชิงรุกมากขึ้น เพื่อให้เกิดสังคมที่สงบสุข ลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ขณะที่ปัญหายาเสพติดนั้นได้กระจายไปยังชุมชน เยาวชน โรงเรียนและสถานที่ต่างๆ ซึ่งเยาวชนนั้นเป็นความหวังของประเทศ ในการที่กอบกู้เศรษฐกิจ และจะทำอย่างไรให้ประเทศเจริญก้าวหน้าไปได้ รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่สูญเสียชีวิตไป มีผลกระทบต่อครอบครัวและบุตรหลาน เพราะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัตินั้นเป็นผู้ที่สร้างรายได้หลักให้กับครอบครัว อีกทั้งยังมีการเยียวยา เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปราบปรามยาเสพติดอีกด้วยค่ะ ซึ่งรัฐบาลได้ตั้งความหวังว่าภายในหนึ่งปีจะทำให้ปัญหายาเสพติดลดระดับความรุนแรงถึงร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายแรกที่ได้มีการวางแผนกันไว้คือจะต้องลดระดับปัญหายาเสพติดและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนหมู่บ้านทั้ง หกหมื่น แห่งทั่วประเทศ เป้าหมายที่สองก็คือจะลดจำนวนผู้เสพโดยการนำเข้าไปบำบัด ในเป้าหมาย สี่แสน คน และจะนำผู้เสพที่รับการบำบัดไป แล้วไม่กลับไปเสพอีกอย่างน้อย แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งลดพื้นที่เสี่ยงในทุกกลุ่มจังหวัดทุกจังหวัด ลดปริมาณการนำเข้ายาเสพติดในทุกจังหวัดตามแนวชายแดน รวมถึงการปรับระบบการบริหารจัดการ ให้มีการบริการในทุกระดับ ให้เกิดพลังในการเชื่อมต่อของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ จากการที่ทุกภาคส่วนได้ทุ่มเทการทำงานในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา ได้มีการลดจำนวนของผู้เสพจำนวน หกหมื่น รายจากทั่วประเทศ การทำงานในเชิงรุกไปดูในกลุ่มเสี่ยง สถาบันศึกษา พุทธศาสนาและด้านสาธารณสุข เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่เข้ามาช่วยหามุมมองนี้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ อีกทั้งยังพบว่าในปัจจุบันยังมีสถานบันเทิงที่มีการฝ่าฝืนกฎระเบียบ โดยเฉพาะการมั่วสุมของเยาวชนในสถานที่ต่างๆ สำหรับจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์สัปดาห์รีเอ็กซเรย์ของจังหวัดปราจีนบุรีให้ปลอดจากยาเสพติดเมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อระดมทุกภาคส่วนในการค้นหาผู้เสพติด เพื่อให้ได้ข้อมูลการดำเนินการอย่างแท้จริงนะคะ ทั้งนี้เพื่อยุติสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนให้เป็นรูปธรรม หากท่านใดมีเบาะแสเกี่ยวกับการค้าการเสพยาเสพติด ท่านโปรดแจ้งผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรี ตู้ปนหนึ่งร้อย ปทจ ปราจีนบุรี หรือแจ้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปราจีนบุรีโทร หนึ่งห้าหกเจ็ด นะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะ ในช่วงนี้ดิฉันขอนำเรื่องราวดีๆ ที่เป็นภารกิจของจังหวัดปราจีนบุรีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา และข่าวสารของทางราชการมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะคะ เรื่องแรกก็คืองานวันคล้ายสถาปนากองอาสารักษาดินแดน กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดปราจีนบุรี ได้ประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ขึ้นณกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อเป็นฝันและกำลังใจแก่สมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดน ที่อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและเสียสละ โดยมีพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกอสผู้ล่วงลับไปแล้ว รับฟังสารจากผู้บังคับบัญชา กองอาสารักษาดินแดน การมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ และเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี ให้แก่สมาชิกอสผู้ทำคุณประโยชน์แก่กองอาสารักษาดินแดน และมอบข้าวสารเครื่องนุ่งห่ม ยาประจำบ้าน และทุนการศึกษาบุตรสมาชิกอสค่ะ ในเรื่องที่สองที่อยากจะนำเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ ก็คือเรื่อง ราคา การจำนำหัวมันสำปะหลังสดนะคะ ด้วยคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังปีสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระยะเวลารับจำนำตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ โดยองค์การคลังสินค้าได้ออกประกาศเกี่ยวกับการรับฝากหัวมันสำปะหลังสด การรับสมัครรานมัน ขอประทานโทษค่ะ การรับคลังสินค้ารับฝากมันเส้น การรับสมัครโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลัง การรับสมัครคลังสินค้ารับฝากแป้งมันสำปะหลัง โดยราคารับจำนำตามเปอร์เซ็นต์เนื้อแป้ง โครงการแทรกแซงตลาดมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมละ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เดือนมีนาคม กิโลกรัมละ สองบาทแปดสิบ สตางค์ เดือนเมษายน กิโลกรัมละ สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ เดือนพฤษภาคม กิโลกรัมละ สองบาทเก้า สตางค์ ทั้งนี้ราคารับจำนำได้ปรับ ลดตามเปอร์เซ็นต์แป้งในอัตราร้อย ขอประทานโทษค่ะ ตามเปอร์เซ็นต์แป้งในอัตรากิโลกรัมละ สอง สตางค์ สำหรับสถานที่รับจำนำ จังหวัดปราจีนบุรีจะได้แจ้งให้เกษตรกรทราบในโอกาสต่อไปนะคะ เกษตรกรสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานการค้าภายในจังหวัดปราจีนบุรี โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า ถึง หก เจ็ด ในวันและเวลาราชการนะคะ สำหรับเรื่องที่สามที่จะนำเรียนก็คือความคืบหน้าของการดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของประชาชน คณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎร ได้มีการพิจารณาปัญหาหนี้สินภาคประชาชน และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสถิติข้อมูลการลงทะเบียนหนี้สินในทุกจังหวัด เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของประชาชน คณะกรรมาธิการได้ตระหนักถึงปัญหาหนี้สินของประชาชนอย่างดี โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหาหนี้สินนอกระบบได้เพิ่มทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้น ซึ่งการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชน ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเปิดให้ประชาชนขึ้นทะเบียนหนี้นอกระบบ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีประชาชนมาขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนหนึ่ง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ รายนะคะ ในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีมีประชาชนขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น แปดพันเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ สำหรับประชาชนที่รับความเดือดร้อน ขอให้แจ้งมายังคณะกรรมาธิการได้ที่ตู้ปนแปดหนึ่งแปด ไปรษณีย์รัฐสภา โดยคณะกรรมาธิการจะเป็นผู้ประสานงานกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสถาบันการเงินในการร่วมแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของการเตรียมการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า คงจะเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะว่า สถานการณ์ไฟป่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อาจจะผันผวนประกอบกับความผันผวนของภูมิอากาศโลก อันเนื่องจากภาวะโลกร้อน และป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์ปัญหามลภาวะหมอกควันปกคลุมพื้นที่ ดังเช่นวิกฤตหมอกควันภาคเหนือในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา จังหวัดปราจีนจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์มาตรการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นดังนี้นะคะ ก็คือจะต้องขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ควบคุมดูแล การเผาในที่โล่งแจ้งอย่างเคร่งครัดในช่วงฤดูแล้ง และขอความร่วมมือประชาชนในการงดเผาเศษกิ่งไม้ ใบไม้ เศษวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่เกษตรและขยะมูลฝอยในชุมชนค่ะ สอง ให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ และกำลังและกำลังพลจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งนี้จังหวัดปราจีนบุรีได้ออกประกาศเพื่อกำหนดเขตการควบคุมไฟป่า มาตรการการควบคุมไฟป่า มาตรการควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม โดยควบคุมการปฏิบัติงานตามมาตรการควบคุมไฟป่าอย่างเคร่งครัดค่ะ เรื่องที่ดิฉันอยากจะนำเรียนนะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งดิฉันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือการจัดงานปีสัมพุทธยันตีมาฆบารมีศรีปราจีนขึ้น ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะ เนื่องจากในปีนี้เป็นปีที่มีความสำคัญในทางพุทธศาสนานะคะ ดิฉันอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ค่ะ และก็ท่านผู้ชมนะคะว่า ประเทศไทยมีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ และก็เราได้รับการยกย่องจากทั่วโลกนะคะว่าเราเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในปีนี้ดิฉันอยากจะนำเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะว่า ปีสัมพุทธยันตี เป็นปีที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับชาวพุทธ นั่นหมายความว่าพุทธศาสนาได้ถึง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในเรื่องนี้ดิฉันอยากจะกราบเรียน ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังว่า ดิฉันมีความปรารถนาและมุ่งมั่นอย่างยิ่งนะคะที่จะจัดงานเฉลิมฉลอง ปีสัมพุทธยันตีมาฆบารมีศรีปราจีนขึ้น โดยจังหวัดปราจีนบุรีได้ร่วมกับ มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรนะคะรวมทั้ง คณะสงฆ์ในจังหวัดปราจีนบุรี ภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองท้องถิ่นและประชาชนทุกหมู่เหล่าที่จะร่วมใจกันจัดงานฉลองปีสัมพุทธยันตี หนึ่งพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการจัดงานในปีนี้เราก็จะจัด ขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในงานนี้ก็คงนำเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคะ ว่าเราจะมีการจัดงานที่แตกต่างกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาเราก็จะมีการบวชเนกขัมมะการเดินธุดงค์พร้อมพระภิกษุสงฆ์ การปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาการเวียนเทียนรอบรอยพระพุทธบาทคู่ที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และนอกจากนี้จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะ รวมทั้งการจัด นิทรรศการนะคะ ทางพุทธศาสนา แต่เนื่องจากในปีนี้เป็นปีที่ดิฉันได้กราบเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังแต่ต้นแล้วนะคะว่าเป็นปีที่สำคัญ เราจึงได้มีการจัดงานขึ้น แตกต่างกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะก็คือดิฉันอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านและชาวจังหวัดปราจีนบุรีทุกๆหมู่เหล่านะคะ ว่าขอให้ท่านร่วมมือร่วมใจกันแต่งกายชุดสีขาว ในระหว่างวันที่หกและวันที่เจ็ด โดยในปีนี้ดิฉันได้ทำหนังสือกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้ท่านเป็นประธานพิธีเปิดงานสัมมพุทธยันตีมาฆบารมีศรีปราจีนในวันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งนอกจากจะกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว เอ่อทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏ จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็จะได้ มาร่วมมือกับจังหวัดในการจัดสัมมนาทางวิชาการ และการจัดนิทรรศการ นอกจากนี้แล้วคงจะต้องขอความร่วมมือประชาชนทุกบ้าน นะคะ ขอให้ท่านเชิญชวนให้ท่านประดับตกแต่งธงชาติและธงธรรมจักร รวมทั้งในพื้นที่ที่เป็นเส้นทางถนนพื้นที่สาธารณะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองปีสัมพุทธยันตี หนึ่งพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปีนี้ดิฉันขอเชิญชวนข้าการประชาชนองค์กรปกครองท้องถิ่น บริษัทห้างร้าน และประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีทุกหมู่เหล่านะคะ ได้น้อมกันถวายเป็นพุทธบูชา ดังนี้นะคะ ขอเชิญชวนประดับธงชาติและธงธรรมจักรตามสถานที่ราชการ บริษัทห้างร้าน บ้านพัก และตามถนนหรือที่ต่างๆ ในช่วงระหว่างวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพร้อมเพรียง และดิฉันขอความร่วมมือ และเชิญชวนให้ข้าการทุกหน่วยและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมแต่งกายด้วยชุดสีขาว หรือเสื้อสีขาวนะคะ ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพร้อมเพรียง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในปีมหามงคลอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะ รายการผู้ว่าพบกับประชาชน เวลาของการบริการได้หมดแล้ว ดิฉันนางสาวจิตราพรหมชุติมารองผู้ว่าการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรี ขอขอบพระคุณสถานีวิทยุกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ค่ายพรหมโยธี ที่ให้การอนุเคราะห์เวลาในการเผยแผ่ข้อมูลข่าวสาร ขอขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนทุกแห่งที่รับสัญญาณไปออกอากาศ ขอขอบคุณสถานีเคเบิลทีวี และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ